สำบายดีพี่น้อง
เป็นเวลานอนค่ะ
น้องนอนค่ะ
ครับนี่ครับ น้องเบิร์ดอยู่เนาะ
เดี๋ยวผมไปเอาไหนแล้วจะโทรให้ไหน
ด่วนเลยเนี่ยด่วนเลยเนี่ย
สู้ๆนะป๋าโก้
โอ้ครับ ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
ไลฟ์สดพอดีไลฟ์สดมานี่พอดี
แต่ผมมีอย่างแหละครับ ไปมัน หัวมัน หัวมันทรายครับ
เหมือนชะลอเลย ไอ้เนี่ยว่าแลนมาจอดนี่บ่ได้ลมมันบ่ จอดตะวันยังกึบดิ
มันก็ มันบ่มีแนวคำเลยครับ
ครับ
มันบ่มีแนวคำมันก็ลงไปอยู่ประตูครับ
เออ
เอาไม้แรงห้องน้ำมาท่าน
เออแล้วมาลู่อยู่
ครับที่แรกก็จะไม่แรงห้องท่านครับเพราะว่าหลอดนี่มันรุดมาแล้ว แล้วเที่ยวที่แล้วมันหลอดมันรุดเลย
ครับ
มันสายบ่ล่ะพ่อ
รถกับมอเตอร์ไซค์เลยธรรมดาที่จะ
กำลังใจป๋าโก้สู้ๆว่าซั่นพี่น้องมาหลายอยู่ 1,200 ก็สร้างมาเบิ่งให้แล้วล่ะ
สร้างมาแล้วล่ะจ้ะ
มาแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ปั๊มปตท.
เห็นน็อตใหม่เลยครับเอาน็อตแบบใหญ่ซะเลยแบบนี้แบบทางรถ
รถขาด
ขาดห้องครับ
เออครับสู้ๆ
เดี๋ยวพวกใครดอกอีก10 กว่ากิโล
แม่น
ถ้าอยู่มันบ่ไกล
มาแล้วสร้างมาแล้ว
สร้างครับ
หางานแล้ว
ครับเอาไปแล้ว ครับแม่เลี้ยงกับรถมาเปลี่ยนเท่านั้นแหละ
ค่ะมีครบเบิดอยู่อุปกรณ์เพิ่นมีครบค่ะใหญ่เติบ
โอ้ยเตะขับรถเนาะ
บึ้มเลยบ่เปลี่ยนมาเปลี่ยน
เพื่อนกัน
เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่
เอาหัวมันรถมันรถบ่ได้ทรายครับเอาหัว ยางที่สุดที่
ตัวนี้น่าจะแตกเพราะพ่อ
น่าที่จุกครับ
น่าจะจุกขาด
แม่เพราะว่ารถมัน
มันขัดเนาะ
รถมันเหมือนกับเหยียบหยังสักอย่างคือกักกักกักนะ
ใช่ใช่ตรงหน้า
รถมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์
ก็ได้ไถดอกลงกระหม่องแล้วนี่เห็นบ่
ครับ
ลงกับหมองนั่นล่ะ
รถมันบ่ได้ทรายบ่ได้หยังครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเหยียบทางขรุขระเพราะว่าล้อมันยังประคองอยู่ล้อนี่ มาเท่ากับแอบผมว่า
ลูกๆตกใจกันบ่ล่ะเนี่ย
เด็กหน่อยบ่ฮู้เรื่อง
เลี้ยงดอกพากันนอนหลับ นอนหลับ นอนหลับนอนหลับ
ยังไม่ได้ถามหรอ
ยังบ่หลับครับเพิ่งออกจากเซเว่นมานิดเดียว ล้อหลังมันไม่ค่อยอันนี้หรอกถ้าเป็นล้อหน้านะอันตราย
อันนี้สิเปลี่ยนน็อตใหญ่กว่าเก่าดีป่ะบัดนี้
แม่นครับ
กำลังใจป๋าโก้สู้ๆว่าซั่นว่า
ที่แรกว่าสิประคองให้มันแล้วงานก่อนว่ามาฤดูกาลหน้าจังสิเปลี่ยนออกหมดเลยล้อข้างเพราะว่าข้างนั้นเปลี่ยนแล้วไง
เออ
แต่แน่มันก็เช็คเบิ่งทุกมื้ออยู่ครับเช็คมื้อนั้นครับ มายิ่งเขาอีกแล้วมาเช็คลมยาง เพราะว่ามันสิเป็นอีก สร้างเราก็ว่าอยู่ว่ามันน่าจะเบิดอายุแล้วครับ
ทั้งรถเขาซื้อมากว่าเปล่าว่าท่านใส่งานจะคัน
ต้องเฮาเรียน
แต่ว่าปีหน้าก็จะได้เซ็ตระบบใหม่หมดทุกคันล่ะ
รถ
แม่น
รถสองล้อตอนนั้นมันขาดหมดแรงความทางไปหมดแล้ว แล้วมันแรงความไปแล้วเนี่ย
สู้ๆแม่จ้าสู้ๆสู้
เป็นยังไงครับบ่ได้มาแห้งครับเพิ่งออกจากปั๊มมานิดเดียว
ย่างหาล้อรถ อยู่ไสบ่ป๋าถามป๋าโก้ ไป ไม่ยาก ล้อนึงไปไสล่ะแม่
ลูกค้า
ล้อหนึ่งแล่นออกไปไสบุ
เอาล้อหนึ่งแล่นออก
ล้อหนึ่งมันแล่นออก
นี่อยู่ข้างรถอยู่ค่ะ
โอ้มันแล่นลงข้างทางปกติแม่ อีกล้อนึงอ่ะโอ้มันมีสองล้อเนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องล้อหนึ่ง
พูดว่าหยุดนำไปเบิ่งอยู่นะพุ่น
ล้อมันหลุด
เออ
อันกิ่ง
ล้อหนึ่งแล่นออกจังไดบุ
แม่เราหักกิ่งไม้อะคือวางตรงอันนี้หน่อยวางกันรถเนี่ยกิ่งไม้
ว้าวว้าวลุงเสีย
ล้อรถ <laughs> คนพี่น้อง ล้อรถแล่น ล้อรถบัสแล่นออก เอ๊ะ หักงาคูน งาคูนมันจังหักง่าย
ก็ปล่อยไฟฟ้าบ่ล่ะ ฟังไว้เถอะ เดี๋ยวก็สิไปถอยรถขึ้นมาอีก
ก็สิขึ้นไปนำเจ้า ฮะ บ่มีมือได้สิถือ <laughs> ถือจังได๋ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง